กินเลย กินเลย
อันนี้เส้นเล็ก
คนเราเนี่ยต้องเลือกทำในสิ่งที่เราถนัดที่สุด
ถูกเราถนัดอะไร
เหมือนผมเนี่ย กินกินกิน เราสามารถว่ายน้ำข้ามไปได้ไหม
อ่ะลงไป
ไว้วันหลังดีกว่า
พ่อผมไม่เคยว่ายน้ำข้ามไป
จริงหรือเปล่า
พ่อใคร
แม่น้ำเจ้าพระยา
จริงเหรอ
จริงพ่อผมอะว่ายน้ำเก่งมากเลยได้มาจากปู่อีกที
อืม
ใช่ปู่ลงแม่น้ำเจ้าพระยาไปตอนตอนอายุสี่สิบห้าทุกวันนี้ยังปู่ยังไม่ขึ้นมาเลย
เอ้า แล้วก็มีคนลงไปช่วยหาหรือเปล่า
ไม่กล้าลงก็กลัวหายไปกับปู่
สวัสดีครับ
มาแล้วนะ
มาแล้ววันนี้มาตามคำเรียกร้อง ใครเรียกร้อง
รายการอะไร
จี๊ดหนึ่งเดินแหลกครับ คนเราเนี่ยต้องเลือกทำในสิ่งที่เราถนัดที่สุด
ถูกเราถนัดอะไร
เหมือนผมเนี่ย กินกินกิน ก็ต้องมากิน
เราจะไปหาของกินตามร้านที่แบบ
ใช่
ไม่ใช่ร้านหรูอะ
เอ๊ะนี่เสียงใครอ่ะ
ใช่ ตากล้อง
อ๋อ
ผมหามาโดยเฉพาะวันนี้เพื่อตากล้อง
อ๋อ
เป็นชำนาญการพิเศษมาจากต่างประเทศ
ชำนาญมากเลย
มาจากฮอลลีวูดเลย
ฮอลลีวูดเลยเหรอ
ผมเอาแบบเขาจะรู้มุมกล้องดีมาก
ใช้คำว่าหอนาฬิกาดีกว่า
<laughs> วันนี้เราจะมาหากินกันที่
หอนาฬิกา
ใช่เหรอที่เต้ไม่มีเราจะเสียเวลานะครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศกำลังดีเย็นๆเราไปเดินหาอะไรกินกันดีกว่า
ใช่ที่ไหนเนี่ย
เออ
พระประแดง
โอเค
เทศบาลเลยริมแม่น้ำเนี่ยตรงนั้นใช่
พระประแดง
เดินอะไรไปจะไปเจอเผื่อเจออะไรกินก็เดินไป
โอ้โหมาถึงก็เจอแล้วร้าน
อะไรเป็ด
ข้าวขาหมู
ข้าวขาหมูเลยเหรอ
ครับแต่เราว่าเราเรายังดูก่อนเพราะว่าเราอ้วน
อ้าวแต่ตอกนี้หมดแล้ว
ข้างในข้างในเขามี
มันจะเป็น
ไปพี่บอก
อะไรหรือเปล่า
ท่าเทียบเรือที่รักคนไปลงเรือ
เดินเข้าไป แล้วลองเดินไปดูก่อนไหม
เผื่อเขามีอาหารขายข้างเรือทำไง
อ้าวป่าตากล้องคุณประคองผมด้วยนะขอให้เรามาดู <laughs> อ๋อนี่ครับโอ้โห
เรือ อุ้ยน้ำกำลังขึ้นเลยนะ
ก่อนที่เราจะกินอาหารด้วยปากเราต้องกินอาหารด้วยตาก่อน นี่เราจะได้ดูบรรยากาศด้วย
นี่เป็นแบบนี้ที่เรา
เฮ้ยข้างหลังมีเรือเทียบด้วยเหรอ
เรือเทียบที่เราต้องเอารถขึ้นไปข้ามฝั่ง
อ๋อเหรอ
ใช่แต่วันนี้เราไม่ทันแล้วเพราะว่าร้านอาหารจริงๆอีกหนึ่งร้านที่ก็น่าสนใจนะวันนี้
เราสามารถว่ายน้ำข้ามไปได้ไหม
อ่ะลงไป
ไว้วันหลังดีกว่า
พ่อผมไม่เคยว่ายน้ำข้ามไป
จริงหรือเปล่า
พ่อใคร
แม่น้ำเจ้าพระยา
จริงเหรอ
จริงพ่อผมอะว่ายน้ำเก่งมากเลยได้มาจากปู่อีกที
อืม
ใช่ปู่ลงแม่น้ำเจ้าพระยาไปตอนตอนอายุสี่สิบห้าทุกวันนี้ยังปู่ยังไม่ขึ้นมาเลย
เอ้า แล้วก็มีคนลงไปช่วยหาหรือเปล่า
ไม่กล้าลงก็กลัวหายไปกับปู่ เออกูถ่ายดีกว่ามีมุกด้วย
เออพี่
เชื่อเวลากูถ่ายเองอยู่ในกล้องไม่มีมุกไม่มีมุกอะไรเลย
ทำไมไม่มีทำไมไม่มีมุก
จินจุ้ง Channel ครับ
แล้วเมื่อกี้ผมก็ยังจำชื่อรายการไม่ได้เดินผ่านร้อยคนพี่ก็บอกร้อยรายการแล้วนะ
แล้วเขาก็ไม่ไม่ไม่รู้ว่าเราถ่ายวันแรกกูยังไม่มีชื่อรายการเลยจากรายการอะไรก็ไม่มีมุกว่าจินจุ้ง Channel ก่อนแล้ว
จินจุ้ง
เป็นหมูจี๊ดเดินแหลก
อ่า
ใช่ครับ
เรามีคนมา request ให้ด้วยนะวันนี้
หนึ่งจี๊ด
นี่คือคน request คุณพาภรรยาคุณมาด้วยอันนี้คุณเข้าไปอยู่ในสามคนเลยในรายการ
คน request คืออะไร
เป็นน้องเขิน
น้องเลยนะ
น้องเขิน
น้องเขิน
อันนี้เสียงมอเตอร์ไซค์นะครับ
ครับเขารู้พี่เขารู้ คือเราจะมาหากินพูดง่ายๆคือว่า เราจะมากินของพื้นถิ่นพื้นที่เขาฟรีป่ะเนี่ย
อะไรนะ
ฟรีหรือเปล่า
โอ้โห
เขาให้ชิมก่อนหรือเปล่าพี่
เฮ้ยผู้ดำเนินรายการร่วมกับคุณเดิน เดินกับคุณเลย
ไปให้ผมยืนแพร่มอยู่
เฮ้ย ผู้ดำเนินรายการเดินกับเขาด้วยสิ
ครับ
อ้าว ก็เหมือนเดินด้วยกันนี่แหละ
ครับครับไปไป
ใช่คุณจะรอ
ไม่ตากล้องไม่รู้จักเดินนำหน้าไปไงคือจริงๆไม่ใช่มาเดินตามหลังนี่มันต้องเดินนำหน้า
อ๋ออ๋อนี่คือการติเตียน
เอ อ มันต้องเดินนำหน้าเวลาภาพภาพจับมันต้องภาพจับตอนเราเราเดินไปอย่างนี้มุ่งมุ่งมุ่งหน้าไป
ติเตียน โอเคครับ งานวันแรกก็แบบนี้ครับ แต่ให้
ของเราอะงานวันแรกของเรา
แต่ให้ตากล้องต้องปรับตัว
กระบองเพชรไหมพี่หมูลองกินไหม
เรื่องสมุนไพรเนี่ยผม
อันนี้คือกระบองเพชรใช่ไหมแม่ นี่เห็นไหมกินไหมล่ะ
กินเป็นยา
เอาไหม
แต่ผมสบายดีอยู่ตอนนี้
นี่ เอาแล้วเรา
แล้วไปหาอะไรที่มันแบบ
ลองกินอะไรเราเป็นการรายการ อะไรนะเดินแหลกเราต้องเราต้องแหลกให้หมด
เดี๋ยวถ้าผมกินอันนี้แล้วอันอื่นผมจะกินไม่ได้แล้วนะ
เฮียซื้อให้เอาไว้ปิดท้ายหมายถึงว่าช่วยย่อย
เป็นของหวาน
เออเดี๋ยวพากลับ
เจ๊ชอบกินดอกแครไหม
จะไปต้มแกงส้มได้นะ
ใช่ครับ แต่ว่าตากล้องผมเนี่ยชอบกินทุกอย่าง กินผักผลไม้นี่ชอบ
โกหก อันนี้เป็นเรื่องโกหกมาก เพราะตากล้องผักก็ไม่กิน
โอ้โห ครับนี่
อ่านี่ ตากล้องคะเรียบร้อยแล้ว
เราได้มาแล้วครับ
ได้แล้วนะ
ขอให้ชม
อ่ะถือนี่ให้
โอ้โหควัน
นอนไว้
ไม่มาของมันต้องกินร้อนๆของนี้นะพี่นะ
ไปอ่ะพี่หมูไปลูก
เอาเดี๋ยวเรารอแม่ขอไหม
รอไม้
ตรงนี้เขาเรียกตลาดอะไรตลาดพระประแดงเหรอ
ใช่ค่ะอยู่ตรงเทศบาลพระประแดงเพราะว่าถ้าเมื่อก่อนมันตลาดมอญก็คือตรงที่เราจะไปท่าเรือเมื่อกี้ตรงนั้นก็จะเป็นตลาด ตลาดมอญริมน้ำ พี่หมูเราจะไปไหนกันต่อ
ครับ เราจะกินเราจะออเดอร์อันนี้ก่อนหรือว่าเราจะไปหาของหนักๆเลย
เราไปเราไปเราไปนั่งแล้วก็กินออเดิร์ฟเราพร้อมกับการนั่งดีไหม
ได้เราก็เดินมาสักระยะหนึ่งแล้วนี่
ถึงไหนแล้วเนี่ย
เราอยู่ตรงป้ายตรงเทศบาล
นี่
พระประแดง
เราจะมาชวนกันกินอะไร
จะมีร้าน ร้านคิว เป็นอะไรนะผัดไทยวุ้นเส้น
ผัดไทย อ่า
ต้องลองนะ
ใช่
ต้องลอง
เรากินง่ายๆสบายๆตรงนี้
นั่งกันตรงนี้เลย
นั่งเลย
นั่งเลยดีกว่า บอกแม่เขาเลยแปดที่
นั่งได้ใช่ไหมครับ
พี่หมูขึ้นไปนั่งบนนี้
อันนี้คือย้ายทำไมเนี่ย
ฮะ
เพราะว่าฝนตก
ย้ายไหม
หลบฝนครับ
พี่หมูขึ้นไปนั่งบนนี้ โอ้ยเทพีอ่ะ
ขอบคุณมากครับ
ครับโอเค
วิสัยทัศน์ก้าวก้าวไกลมาก
ถูกต้องนี่แหละ
เฮ้ยไม่ใช่ก้าวไกลกว้างไกล
เฮ้ยแอบโปรโมทเหรอพี่
คิดคิดอะไรอยู่หรือเปล่า
ไม่รู้ไม่รู้
ดี
เราลองกินอันนี้เลยดีกว่า
ได้ครับ
เดี๋ยวเจ๊จะทำให้
อ่ะคุณหมูหนึ่งลองกินก่อน
ได้กินก่อนไหม
หนูกินก่อนเพราะหนูเป็นผู้ชายไง
โอเค อืมเขามีแต่ให้ผู้หญิงกินก่อน
เราต้องถวายพระสังฆจายก่อน
มีคำพูด มีคำพูด บอกว่าต้องถวายพระสังฆจายก่อน คุณ
ถูกต้อง
อันนี้รายการกินครับ ไม่ใช่รายการธรรมะ
อ๋อ
คุณจะต้องให้เกียรติผมนิดนึง
เราทีเดียวเลยนะ
คำเดียวเหรอ
ไหวไหม
สบาย
โอ้ยมันใหญ่
น้องไหว
พี่
เอาเหรอ
เอามันเพื่อความอร่อยเออ
เพื่อผู้ชมไง เปิดรายการวันแรกเราต้องเอาให้สุดไง
ใช่เดี๋ยวซูมเข้าไปเลยซูมเข้าไป
เราจะ เราจะมาหย่องไม่ได้นี่
นี่อันนี้ดูความใหญ่ก่อนนี่ฝ่ามือนะนั่น
เอาล่ะ
นี่นี่
อ่าไป
เทียบไปดูเลยกับหน้าผมเลย กินเลย กินเลย
มันต้องดับมันต้องดับอ่ะ ฝากถือถือไมค์ก่อนได้เลยมันต้องดับมันต้องดับ มันต้องดับร้อนมันต้องดับร้อนเอาลูกแล้วลูก
ใครเป็นคนบอกว่าเอาเปรี้ยวดับร้อนวะ
ไม่รู้
ดับอ่ะเห็นไหมหายร้อนเลยเห็นไหมหายร้อนเลย
เฮ้ยโอเค
หายร้อนเลย
โอเค
ตาแดงนะ ตาแดงนะมีความตาแดงอยู่นะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะเราจะกินด้วยเดี๋ยวเราจะเป็นผู้ร่วมรายการที่ไม่ไม่ช่วยกันกิน
คือ ใช่หายใจจิ้มนิดนึง
นี่ นี่ อืม อร่อย
อร่อยน้ำจิ้มก็จะมีความเปรี้ยวๆนิดหน่อย
อร่อยจริง
เปรี้ยวแบบ feel จิ๊กโฉ่ปะจิ๊กโฉ่
ใช่เนี่ย
น้ำจิ๊กโฉ่น้ำส้มอะไรประมาณนั้นอ่ะ
เราไส้ทะลักเลยนะ ไส้ทะลัก
อันนี้จะเป็นเส้นเล็กไอ้อันนี้คือเส้นเล็กแล้วก็ชื่อตามร้านเลยคือผัดไทยวุ้นเส้นไอ้จะเป็นวุ้นเส้นอย่างนี้ ก็จะเป็นแบบชิวๆแบบ
สตรีทฟู้ดอ่ะ
สตรีทฟู้ดกินกันง่ายๆอย่างนี้แหละครับ
อ่ะเราเราลองซุปซิ
เดี๋ยวเรามาดูรสชาติกันว่าเป็นยังไงต้องบีบมะนาวนิดนึง
จริงๆแล้วชื่อเขาก็คือชื่อผัดไทยวุ้นเส้น เพราะฉะนั้นกิมมิคของเขาคือวุ้นเส้นนะจ๊ะ นี่
ลองชิมนะ
อุ้ย กระดุ้งใส่หัว
กระดุ้ง
อะไร
เชื่อป่ะ
กระเด้ง
นี่
เส้นเล็ก
เป็นไง
อร่อยสิ
คุณมาหนึ่ง
ครับ
เดี๋ยวตาคุณชิมแล้ว
โอ้โหผมกินไปครึ่งจานแล้ว
กินไป
ผมก็ยังกินอร่อยเหมือนเดิม คือรสชาติเนี่ย ก็คือเหมือนผัดไทย
รสชาติโบราณอ่ะ
ใช่ จะเป็น feel แบบ ตามความชอบ แต่
ใครอยากได้
วุ้นเส้นเนี่ยจะมีความแบบแห้งๆหน่อย
ไม่เหมือนเส้นเล็กนะเส้นเล็กจะฉ่ำๆหน่อยอ่าใช่
เส้นเล็กจะหนึบๆ ทำๆหน่อยอันนี้มันมันมันแล้วแต่สไตล์แล้วแต่ความชอบของคน
ถูกใครอยากเพิ่มเพิ่มเผ็ดก็ใส่พริกลงไป เฮ้ย
ไม่มีคนแอบกินนะ
เฮ้ย เมื่อไหร่อ่ะ
คุณมาหนึ่งคุณกินตอนไหนครับเมื่อกี้คุณยังร้อนปากอยู่เลย
ตอนกล้องไม่หันมาทางผมอ่ะ ผมเป็นคนเค็มไว
กินไปนะ
โอเคเดี๋ยวไปไหนต่อว่ากัน
มือขวาซอรสครับเชิญทานฮะ
มือขวาซ้อนรถทานค่ะ
ทานเลยครับผม
ยังไงก็ได้นะคุณแต่คุณอย่ามาฮุบตำแหน่งพิธีกรนะไม่งั้นผมต้องไปเป็นผู้ช่วยกล้องนะ
มือขวาแล้ว
คุณเข้าใจไหมเนี่ยคุณพูดมั้งดิคุณพูดหันมาทางกล้องเลย
แปลก
รสชาติเป็นยังไงพูดเป็นไหม
อร่อยไหม พูดพูดพูดอร่อยภาษาใต้พูดไง ร้อย ร้อย ร้อยแรงใช่ปะ ร้อยแรง นี่
เราก็ได้ ทดลองทานกันเป็นที่เรียบร้อย
ถ่ายกับผมก็อาศัยผมปิดนี่ก็จะอาศัยคนอื่นปิดอีกอะคุณก็พูดบ้างสิ
นี่จะพูดมาตั้งเยอะแล้วอะอร่อยไหมล่ะ
อร่อยก็
ไหนไหม
ไม่ได้ถามเรื่องอร่อยให้ปิดช่อง
กิน
ฝากรายการใหม่ของเราสองคนด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ชื่อรายการ
รายการจะเป็นเราจะเป็นเราจะเป็นหนึ่งจี๊ดเลยเราจะเป็นหมูจี๊ด
ไม่ต้องหมูจืดจืดอะไรเลย
ไม่ได้ไม่ได้ เราจะเป็นอะไรรายการเราเป็นอะไร
เร็วๆการ์ดจะเต็มแล้ว
หนึ่ง
อ่ะหนึ่งจี๊ดเดินแหลกนี่
อ่าครับปกติก็จะเป็นนายจี๊ดไง
ใช่ตอนนี้จะเป็นหนึ่งจี๊ดแล้ว
แต่วันนี้หนึ่งจี๊ดมาหนึ่งมายึดอำนาจนายอย่างเต็มตัว
คือมีคนเรียกร้องเยอะมากเพราะว่าเห็นเราเคยทำคลิปที่เป็นพิธีกรคู่กัน
ใช่
สองสามครั้งแล้วทุกคนก็เลยแบบอยากเจอหนึ่งจี๊ดอีกนี่
ผมก็ไปตามอ่านอยู่นะคอมเมนต์อะ
เออมีไหมล่ะ
ไม่มี
เขาเป็นคนในที่ลับ
เอาเป็นว่าผมเสนอตัวเองเข้ามาแล้วกันเรื่องการกินอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะไปหากินหลากหลายที่นะครับรอติด
แต่เราจะไม่เน้นหรู
ใช่ครับ
เราเน้นแบบเรียบง่ายเน้นว้าว
ๆเน้น
ลิ้นพันเลย
ไม่ไม่น่าเราก็ต้องเปลี่ยน
เออ
เราเน้นอร่อยเน้นสตรีทฟู้ด
นี่เจ้าของร้านลุกแล้วเนี่ย
ครับ
นะ
เริ่มลุกมาเลย
เน้นครับ เน้นร้านแบบไม่อุ้ยนี่หมดแล้วนะจะว่าไปหันไปดูผัดไทยที่เรามา
เขาขายวันละสิบจานเขาบอก
อีบ้า
รีบมา
ครับเราเน้นเรียบๆชิวๆกินง่ายๆสบายๆ